ขอต้อนรับสู่ Netcat Command Cheat Sheet EP ที่ 2 ครับ จากคลิปวิดีโอ EP ที่แล้วผมพาทัวร์การใช้งาน Netcat แบบ basic ไปแล้ว ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาลงลึกขั้น Advanced ที่จะอธิบาย use case ของ Netcat ที่เหลือแบบละเอียดละเอียดไม่มีกั๊ก ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย ใน use case ที่เราจะทำกันต่อก็คือเราจะใช้ Netcat สร้าง web server แบบง่ายๆนะครับ เริ่มจากสร้างไฟล์หน้าเว็บ index.html กันก่อน ก็ vim นะครับ index.html นะครับ insert ทีนี้ผมมี HTML ที่เขียนไว้แล้วนะครับ ก็ paste ลงมาเลยทำการ write ให้เรียบร้อยนะครับเช็คดูนิดนึง โอเค ต่อมาครับเราก็เริ่มใช้คำสั่งนะครับ while นะครับ colon นะครับ semicolon นะครับ do นะวงเล็บเปิดนะครับ echo ลบ ne เครื่องหมายคำพูดนะครับ http slash 1.1 วรรค200 โอเค slash r slash n slash r slash n อีกทีหนึ่งเครื่องหมาย quote ปิดนะครับ semicolon cat index.html semicolon วงเล็บปิดนะครับ pipe sudo netcat นะครับลบ l p เราเปิดพอร์ต 80 แล้วกันนะครับ ลบ n ใหญ่ colon done แล้วก็เคาะ enter ทีนี้มาที่ vm2 นะครับ เราจะใช้ curl นะครับ เพื่อทดสอบนะครับ ก็ http colon slash นะครับ IP ของ vm1 นะครับ ลองเคาะ enter ดู เราก็จะได้หน้าเพจนะครับที่ return มาจาก web server แบบง่ายๆของเรานะครับ ในขณะเดียวกันข้างบนนะครับ ฝั่งของ VM1 เนี่ยที่เป็น web server เราก็จะเห็น http request นะครับที่เข้ามาก็จะเห็นว่าเป็น user agent มาจาก curl นะครับเวอร์ชัน8.5.0 เนื่องจากนะครับเป็น while loop ครับนะดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะ curl กี่รอบก็ได้นะครับ หรือนะครับเคลียร์จอนิดนึง เราจะประยุกต์ใช้การส่ง http request ในคลิปวิดีโอ nmap EP ที่แล้วก็ได้ครับ อย่าง print f นะครับ get นะครับ slash http slash 1.0 นะครับ slash r slash n slash r slash n กดปิดนะครับ ไป netcat 10.109.249.139 นะครับ พอร์ต 80 ก็ enter ก็จะได้ผลเช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าอยากจะยกเลิกการทำงานของเจ้า Basic Web Server ของเราก็แค่กด Ctrl C นะครับ ผมขอเลื่อนขึ้นไปเพื่ออธิบายคำสั่งนิดนึงครับ เราจะเห็นคำสั่งนะครับ netcat ตรงนี้นะครับ ซึ่งหมายความว่าจะมีการเปิดพอร์ต 80 รอ connection เข้ามานะครับแล้วก็มีลบ n ตรงนี้หมายความว่าให้ terminate connection นะครับ เมื่อเจอ end of file ก็คือสิ้นสุดของไฟล์นั่นเองนะครับ สิ่งที่ netcat จะส่งออกไปนั้นก็มาจากนะครับการ echo ตรงนี้นะครับ ก็คือให้ส่งข้อความ http slash 1.1 200 OK และ Carriage return new line 2 ครั้งนะครับ ก็คือจะมาเป็นบรรทัดนี้นะครับ ส่วนถัดมาครับก็คือให้แสดงข้อมูลที่อยู่ใน index.html ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตรงนี้นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกครับว่าพอ netcat นะครับส่งข้อมูลเจอ end of file แล้วก็จะมีการ terminate connection นะครับ แต่เนื่องจากนะครับทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับถูกคลุมด้วย while do และ done นะครับ ก็เท่ากับว่าจะถูกวน loop ไปซ้ำๆนะครับ เป็น infinity loop นะครับ เราสามารถเปลี่ยนคำสั่ง while นะครับ เขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับ ก็คือ while true นี่ก็วน infinity loop เช่นกันนะครับ แล้วก็ do นะเปลี่ยนคำสั่ง echo เป็น printf ได้ครับ single quote http นะครับ slash 1.1 นะครับ 200 โอเคนะครับ backslash n 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ %s นะครับ ก็คือให้แสดง string ซึ่ง string ที่ว่าก็คือตรงนี้นะครับ ภายใต้ double quote แล้วนะครับ execute คำสั่ง cat index.html แล้ววงเล็บปิดอีกทีนึง ส่งไปให้กับ sudo netcat นะครับลบ lp นะครับ ที่ port 80 นะครับ ลบ n นะครับ done ไปที่ VM2 ครับ ลอง curl ดูแล้วกันนะครับ curl http :/ นะครับ ใส่ IP ของเซิร์ฟเวอร์ 1 โอเค ได้เหมือนกันนะครับ Ctrl 4 อันนี้ก็แล้วแต่ชอบว่าจะใช้คำสั่งแบบไหนนะครับ ถัดมาจะเป็น use case ที่ใช้ netcat เปิด backdoor ซึ่งก็คือเปิดช่องทางให้รีโมทเข้ามาที่ command prompt หรือ Linux Shell ของเครื่องผ่าน network ได้ ซึ่งมี 2 แบบครับ ก็คือแบบ bind shell และแบบ reverse shell ครับ เรามาดูแบบแรกกันก่อนนะครับ bind shell ก็คือเครื่องที่เป็นเป้าหมายจะเป็นฝ่ายเปิดรับ TCP connection สำหรับให้เข้า command prompt ของเครื่อง ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ netcat จะสามารถเอาข้อมูลที่รับผ่าน connection ส่งให้กับ shell เพื่อทำการ execute ได้เลย แต่ในปัจจุบันครับตัว netcat ที่มาพร้อมกับ Linux ไม่มีออปชันนี้แล้ว ต้องไปพึ่งพา named pipe file กัน ดังนั้นผมขอแนะนำให้รู้จักกับ named pipe file หรือบางตำราเรียกอีกชื่อว่า FIFO Special File ซึ่งผมขอเรียกสั้นๆว่า FIFO file แล้วกันครับ อาจจะมองว่ามันก็คือที่เก็บข้อมูลชั่วคราวแบบ FIFO หรือ first in first out ก็ตามชื่อและเรียกครับว่า pipe ที่แปลว่าท่อ ก็คือข้อมูลที่เข้าไปก่อน ก็จะออกมาก่อนเหมือนเข้าท่อไปครับ วิธีการสร้างก็คือคำสั่ง mkfifo ครับ แล้วก็ตามด้วย path กับไฟล์แบบนี้ครับ ส่วนวิธีการลบนะครับ ก็ใช้คำสั่งเหมือนกับการลบไฟล์ทั่วไปครับ ก็ rm นะครับ ขอใช้ force ละกันนะครับ /tmp/f ทีนี้ตอนเราจะสร้าง FIFO ไฟล์นะครับ ก็แนะนำว่าให้เช็คก่อนครับว่ามีไฟล์นั้นอยู่บนเครื่องหรือเปล่านะครับ ก็ ls นะครับ /tmp/f นะครับ สมมุติว่าชื่อ FIFO ไฟล์ของผมนะครับ เก็บไว้ใน temp ชื่อ f นะครับอ่ะแสดงผลอย่างนี้แปลว่าไม่มีไฟล์อยู่บนเครื่อง เรามาเพิ่มเติมลูกเล่นนิดนึงครับ ก็คือใช้เครื่องหมายมากกว่านะครับ แล้วก็ส่ง output นะครับที่ได้ออกไปที่หลุมดำนะครับ หรือ /dev/none แล้วก็ 2 มากกว่านะครับ and 1 ตรงนี้จะมีความหมายว่าให้เอาข้อมูลที่ไปออกไฟล์ descriptor ที่เป็น standard error ก็คือเจ้า 2 เนี่ย ไปโยนให้ standard output แทนก็คือ 1 standard output ในที่นี้ก็คือ Linux Shell Command Line Interface นี่แหละครับ ต่อมาก็ใส่ double and sign นะครับ แล้วก็ rm -f นะครับ /tmp/f ละกันนะครับ จริงๆ จะชื่อ FIFO ไฟล์ยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับผมอาจจะ f หรืออาจจะ FIFO อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ mk fifo /tmp/fifo โอเคทำความเข้าใจคำสั่งนี้นิดนึงครับ double and sign บน Linux หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าข้างหน้านะครับ execute สำเร็จนะครับ ถึงจะทำการ execute คำสั่งข้างหลังนะครับ แต่ถ้าข้างหน้าเนี่ยเกิดล้มเหลวครับ ข้างหลังนะครับจะไม่ถูก execute นะครับ ก็แปลว่าถ้า list รายชื่อไฟล์ออกมาแล้วพบว่ายังมีไฟล์นี้อยู่นะครับ ก็จะทำการลบไฟล์นั้นทิ้ง แต่ถ้านะครับ execute แล้วเกิด error ขึ้นนะครับ ก็แปลว่ามันไม่มีไฟล์ดังกล่าวนะครับ เหมือนข้างบน ก็จะไม่มีการรันคำสั่งลบไฟล์ สุดท้ายนะครับก็คือมาสร้าง FIFO ไฟล์พอ enter ตอนนี้มี FIFO ไฟล์แล้วนะครับ โอ้ผิดนะครับ ต้องเติมชื่อให้ถูกต้องนะครับ เราก็พร้อมที่จะสร้าง bind shell แล้วครับคำสั่งก็คือ cat นะครับ /tmp/fifo นะครับ pipe นะครับ /bin/sh นะครับ ก็คือ tail -i นะครับ 2 มากกว่า and 1 pipe netcat นะครับ -lp เบอร์พอร์ตนะครับ สมมุติแล้วกันนะครับ ใช้เบอร์ 1 2 3 4 แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า /tmp/fifo นะครับคำสั่งแรกนะครับก็คือเอาข้อมูลที่อยู่ใน FIFO ไฟล์แสดงออกมา ซึ่งก็จะส่งต่อให้กับ shell เอาไป execute นะครับ ตรงนี้จะเป็น shell หรือ bash shell หรือ C shell ก็ได้นะครับ output ของ shell นะครับ จะถูกส่งออกไปผ่าน netcat ไปยัง
Output command line
เครื่องที่รีโมทเข้ามา ในขณะเดียวกันคำสั่งต่างๆ ที่พิมพ์ส่งเข้ามาจากเครื่องที่รีโมทก็จะถูกส่งออกไปที่ FIFO ไฟล์แล้วก็วนกลับมานะครับที่คำสั่งแรกเพื่อเอาเข้าไป execute ผ่าน shell ก็จะเป็น loop วนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ โอเค เราลองทดสอบกันเลยดีกว่าเคาะ enter จากนั้นมาที่ VM2 ครับ เราก็ใช้คำสั่ง netcat สร้าง connection ไปหานะครับ โดยพอร์ตที่ใช้ก็ 1 2 3 4 นะครับ เหมือนใน VM1 แล้วก็เคาะ enter ตอนนี้เราก็จะเข้า shell ของเครื่อง VM1 แล้วนะครับ เช็คว่าอยู่บน VM1 จริงไหมก็ host name นะครับ อยู่บน VM1 แล้ว เช็ค IP address นะครับ ก็เป็น IP address ที่เรารีโมทเข้าไปนะครับ ตรงกัน การทำงานก็จะคล้ายๆกับการ telnet นั่นเองครับ Ctrl C ก็จะเป็นการ terminate connection นะครับ ในอดีตแฮกเกอร์นิยมหาทางเอา Netcat ไปติดตั้งและสร้าง bind shell ตามที่แสดงให้เห็นแล้วครับ โดยอาจจะเอา Netcat และสคริปต์คำสั่งไปสร้างเป็น trojan หรือเทคนิคอื่นๆ ก็แล้วแต่จะสรรหากันมาได้ครับสำหรับแบบ reverse shell ก็คือเครื่องที่เราจะเข้า command prompt หรือ Linux shell จะเป็นฝ่ายสร้าง connection ออกไปยังเครื่องที่ต้องการจะรีโมท เช่นเครื่องของแฮกเกอร์ครับ ซึ่ง reverse shell จะนิยมมากกว่า เพราะเครื่องเป้าหมายที่แฮกเกอร์ต้องการเข้าเป็นฝ่ายสร้าง connection ไปหาเอง และ connection ขาออกไปมักไม่ค่อยถูกตรวจสอบหรือป้องกันเท่าไหร่นะ สมมุติแล้วกันนะครับว่าเครื่อง VM1 เนี่ยเป็นเครื่องเป้าหมาย แล้ว VM2 ของเราจะเป็นเครื่องของแฮกเกอร์ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องทำการลบและสร้าง FIFO ไฟล์กันก่อน ก็เรียกใช้คำสั่งนี้ครับ จากนั้นนะครับ ก็คำสั่ง cat slash นะครับ temp slash fifo ไปนะครับ ส่งไปให้ shell ครับ bin slash sh นะครับ อ่ะผมขอเปลี่ยนเป็น bash shell แล้วกัน bash -i 2มากกว่า and 1 ไป netcat นะครับ IP ของ host ปลายทางครับ ก็คือให้สร้าง connection ไปหา VM2 ดังนั้น IP ของ VM2 ก็คือนี่ครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์พอร์ตที่จะสร้างไปถึงนะครับ เช่น ส่ง Input ที่เข้ามาไปยัง FIFO ไฟล์ครับ แต่เรายัง execute คำสั่งนี้ไม่ได้นะครับ ต้องไปเปิดพอร์ตรอไว้ที่ VM2 ก่อนก็ netcat นะครับลบ lp นะเบอร์พอร์ตที่จะให้รับ connection เข้ามาก็คือ 4444 แล้วกันนะครับ จากนั้นก็เคาะ enter ก็จะรอรับ connection เข้ามาจาก VM1 แล้วก็กลับไปที่ VM1 เคาะ enter เพื่อสร้าง connection เข้ามา ตอนนี้นะครับ สังเกตนะครับ prompt ของเราอยู่ที่ VM1 ซึ่งจะเห็นว่า connection เนี่ยสร้างจาก VM1 มาหา VM2 แล้วก็ prompt ก็เป็นของ VM1 ด้วยนะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งต่างๆ บน Linux Shell จาก VM2 ไปยัง VM1 ได้คำสั่ง host name นะครับคำสั่ง whoami นะครับนะ ls นะครับ lsb release -a เป็นต้นนะครับ ทีนี้ถ้าจะยกเลิก connection นะครับ ก็ Ctrl C นะครับนะก็กลับมาที่ VM2 นะครับ ส่วนข้างบนนะครับที่ VM1 เนี่ยถ้าจะยกเลิก connection ก็ต้อง Ctrl C ก็อย่าลืมว่าพอใช้งานคำสั่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ควรจะลบ FIFO ไฟล์ทิ้งนะครับ rm -f นะครับ temp/fifo ใน use case สุดท้ายจะเป็นการใช้งาน netcat ทำ tcp relay connection หรือก็คือ tcp proxy หมายความว่าเราสามารถให้ netcat ทำตัวเป็น host ตัวกลางในการติดต่อระหว่าง client ไปยังเซิร์ฟเวอร์ โดยเมื่อมี connection จาก client เข้ามา proxy ของเราก็จะสร้างอีก connection ไปหาเซิร์ฟเวอร์ปลายทางครับ สมมุติว่าให้ VM1 เป็น proxy server นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการสร้าง FIFO ไฟล์ใหม่นะครับ โอเคคำสั่งนี้ล่ะ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้คำสั่ง cat /temp/fifo ไปนะครับ netcat -lp ก็คือรับ connection มาที่ port สมมุติแล้วกันครับว่าเป็น proxy ของ web server ผมจะใช้เบอร์ port 8,000 จากนั้นก็ไปนะครับสร้าง connection ออกไปหานะครับสมมุติแล้วกันครับว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ปลายทางของผมก็คือเซิร์ฟเวอร์3นะครับก็ไปดู IP ของเซิร์ฟเวอร์3กันนิดนึง hostname -i ได้ IP มาแล้วครับ -n นะครับแล้วก็ IP ของเซิร์ฟเวอร์3เบอร์พอร์ตนะครับที่จะสร้างไปถึงก็คือพอร์ต 80 นะครับ แล้วก็ส่ง output นะครับที่ได้จากเซิร์ฟเวอร์ 3 นะครับ ออกไปยัง named pipe หรือเจ้า FIFO ไฟล์ของเรานะครับ เราก็ execute คำสั่งนะครับ ทีนี้กลับมาที่ VM2 เราก็ใช้คำสั่ง curl ไปยังเซิร์ฟเวอร์ 1 นะครับ โดยพอร์ตที่ใช้นะครับก็คือ 8,000 นั่นเอง ก็เป็นการสร้าง connection ของ http ไปยังเซิร์ฟเวอร์ 1 หรือ proxy server ที่เบอร์พอร์ต 8,000 นะครับ เพราะฉะนั้น http request นะครับ พอรับเข้ามานะครับ ก็จะถูกส่งต่อไปให้กับ connection ของ netcat ไปยังเซิร์ฟเวอร์ 3 ที่พอร์ต 80 สิ่งที่เซิร์ฟเวอร์ 3 ส่งตอบกลับมาก็คือ http response นะครับ ก็จะมาเก็บไว้ใน FIFO file ก่อนที่จะนำมาแสดงข้อมูลของ FIFO file ให้กับ connection ที่เชื่อมต่อเข้ามานะครับ โอเค เราลองมาดูกันเลย ก็จะเห็นว่าเราสามารถเชื่อมต่อ http ไปยังเซิร์ฟเวอร์ 3 โดยผ่านเซิร์ฟเวอร์ 1 ได้นะครับ แต่เราจะรัน http request ไปได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่า netcat เนี่ยเขา terminate connection ไปแล้ว ดังนั้นถ้าเราต้องการจะให้ตัว proxy server ของเรานะครับทำงานอยู่ตลอดเวลา เราต้องใช้คำสั่ง while เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็เรียกคำสั่งที่แล้วขึ้นมานะครับ เติม while นะครับ colon นะครับ ก็คือ infinity loop แล้วก็ semicolon do นะครับ ท้ายสุดก็ปิดท้ายด้วย semicolon done นะครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็น proxy server ที่ทำงานตลอดเวลาแล้วนะครับ ก็ enter ไปนะครับ เรามา test กันดูอีกทีนึงนะครับ ทีนี้จะรัน curl กี่ครั้งก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะลองทำ proxy ของ Secure Shell กันบ้างนะครับ ขอ Ctrl C นะครับ terminate ตัว proxy ของ netcat บนเซิร์ฟเวอร์ 1 ก่อนนะครับ เราจะให้เซิร์ฟเวอร์ 2 เป็น Secure Shell Proxy Server นะครับ ก็ใช้คำสั่งคล้ายๆกันกับตอนที่เราสร้าง http proxy ที่พอร์ต 80 นะครับ บนเซิร์ฟเวอร์ 1 ก่อนอื่นก็ต้องสร้าง FIFO file ก่อนนะครับ ขอลอกคำสั่งมาแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ลอกคำสั่งนะครับของเซิร์ฟเวอร์ 1 ตอนเป็น proxy ให้กับพอร์ต 80 นะครับ มาแก้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็จะรับ connection ที่พอร์ต 2222 และสร้างออกไปที่พอร์ตเบอร์ 22 นะครับโอเคขอ enter กลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ 1 นะครับ ขอเคลียร์ต่อ แล้วก็ทำการ secure shell -i นะครับ เพราะผมใช้ key ในการ authentication นะครับ ก็ .ssh slash นะครับ private key ของผมนะครับ ก็คือชื่อนี้ ubuntu at นะครับ IP ของเซิร์ฟเวอร์ 2 ครับ แล้วก็จากนั้นก็ต้องระบุเบอร์พอร์ตครับ เพราะเราไม่ได้ใช้เบอร์พอร์ตมาตรฐาน เราใช้พอร์ตเป็น 2222 นะครับ ตามที่เราสั่งให้ netcat listen นะครับ เอาไว้ข้างล่างก็ enter ครับตอบ yes ไปนะครับอ่ะตอนนี้เราก็สามารถ secure shell เข้าเซิร์ฟเวอร์ 3 โดยผ่านเซิร์ฟเวอร์ 2 แล้วนะครับ host name นะครับ host name -i นะครับ จะเห็นว่า IP address นะครับของเซิร์ฟเวอร์ 3 เนี่ย เป็น 10.109.249.41 นะครับ ก็คือที่เซิร์ฟเวอร์ 2 เนี่ยสร้าง connection ไปหา ก็ Ctrl C ออกมาไม่ได้ exit โทษทีนะครับ แต่เห็นว่าเราสร้าง connection ไปที่เบอร์นี้คนละเบอร์กันกับที่เซิร์ฟเวอร์ 3 นะครับ ซึ่ง IP นี้ก็คือใครเอ่ยนะครับ ก็คือ IP ของนะครับเซิร์ฟเวอร์ 2 นั่นเองนะครับจะเห็นว่าตรงกันเลยสำหรับเจ้า TCP proxy ด้วย Netcat เนี่ยนะครับ จะเอาไปประยุกต์ใช้กับโปรโตคอลอื่นได้อีกนะครับ ไม่ใช่แค่พอร์ต 80 พอร์ต 22 เป็นพอร์ตอย่างเช่น RDP 3389 นะครับ หรือพอร์ตใดๆก็ได้ครับ ถ้าเราต้องการเครื่อง proxy แบบง่ายๆนะครับ ด้วยเครื่องมือที่มีอยู่แล้วบน Linux หลายๆค่ายก็คือเจ้า Netcat นั่นเองครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ออกมาอีกนะครับ สวัสดีครับ